คลิปนี้จะพามาแก้ไขโบนะคะที่ติดกิ๊บมาไม่สวยไม่สุดนะคะอ่ะมาดูกันเลยนะคะติดกิ๊บมาตรงแล้วนะกึ่งกลางของกิ๊บเนี่ยตรงแล้วนะคะแต่ว่าการหยอดกาวเนี่ยคือยังไม่สุดนะคะไม่สุดไม่สวยนะคะอ่ะดูสิคะอันนี้คือไม่ได้กดเลยนะ เวลาหยอดเกาวปุ๊บนะคะเราไม่ได้ทําการกดแบบนี้นะคะเราแค่แปะแบบนี้นะคะทําง่ายๆแปะแบบนี้นะคะ<ง>ก็คือต้องมีการกดด้วยเวลาเราหยอดกาวปุ๊บเราต้องกดให้กาวมันแบนให้มันจับกับริบบิ้นนะคะแต่ตัวนี้คือไม่ได้กดนะเห็นไหมว่ากาวมันยังกลมๆอยู่นะคะกาวยังกลมๆอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทําให้ดูนะคะหยอดเกาวนะคะหยอดให้สุดนะหยอดให้สุดแบบนี้นะคะแล้วก็ จับทั้งสองชิ้นนะคะแล้วก็กดเข้าไปนะคะแล้วก็มือก็ลูปนะคะรูปแบบนี้นะคะต้องใช้มือรูปแบบนี้ทุกตัวนะคะเป็นการไล่ผ้าแล้วก็กดให้กาวมันแบนนะคะมันถึงจะจับ มันถึงจะยึดติดกับริบบิ้นได้ดีนะคะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันแน่นแล้วเห็นไหมทําแค่นี้ง่ายๆนะคะ